ครับช่วงนี้จะเห็นว่าเรานำเสนออินทผลัมหลากหลายด้วยกันหลายสวนด้วยกันรวมทั้งที่นี่แต่วันนี้จะพาไปดูว่าเขาสามารถแปรรูปและประยุกต์เป็นเมนูอะไรได้บ้างนะรับรองบางท่านอาจจะคาดไม่ถึงเราเริ่มกันที่นี่เลยครับนี่เริ่มจากเมนูแรกเลยตำอินทผลัมทะเลรสแซ่บครับที่ใส่ทั้งผลอินทผลัมแครอทมะเขือเทศหอยแครงกุ้งหมึกแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างดีแบบนี้เนี่ยแหละครับผมกลายเป็นเมนูเด็ดที่เจ้าของสวนอินทผลัมบัวเขียวที่บ้านหนองขมิ้นตำบลไทรย้อยอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกไว้ต้อนรับผู้มาเยือนนะครับผมและใครที่อยากกินเมนูนี้นะฮะตำอินทผลัมทะเลรสแซ่บ ทางสวนบอกว่าต้องโทรมาจองล่วงหน้าสักนิดหนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชม
ค่ะ ทำไม
ทั้งสวนเขาจะใช้ผลอินทผลัมที่ไม่สุกมากเพื่อรสชาติจะได้ไม่หวานจนเกินไป
อืม
นี่แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะสำหรับอินทผลัมเพราะบางคนบอกว่านอกจากทานผลสดแล้วนำไปทำอาหารอะไรได้วันนี้ก็นำมาฝากหนึ่งเมนูเนี่ยนะฮะนอกจากนี้อ่ะเราทานเผ็ดเผ็ดแซ่บๆแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เขามีอินทผลัมลอยแก้วแล้วก็น้ำอินทผลัมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเย็นชื่นใจเลยนะใส่น้ำแข็งนิดหน่อยนะ
ค่ะ
ขายกว่าละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ดีจังเลยคือตอนนี้หลายที่เราเคยเจอปัญหาที่เล่าให้ฟังว่ามันระบายผลผลิตไม่ได้ราคาตกต่ำก็มีเพราะว่าการขนส่งระหว่างจังหวัดมันยากคุณผู้ชมนะเราก็ต้องแปรรูปกันแบบนี้แล้วค่ะอย่างที่นี่เจ้าของสวนคือคุณสมชายบัวเขียวอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะบอกแต่ก่อนเลยนะไม่ได้ทำสวนอินทผลัมเมื่อก่อนเนี่ยทำสวนมะม่วงเหมือนกับชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยแหละแต่มะม่วงเนี่ยช่วงนั้นราคาตกต่ำแล้วก็ต้องใช้สารเคมีเยอะตัดสินใจโค่นนะตัดเลยอะโค่นต้นมะม่วงทิ้งแล้วก็ลองปลูกอินทผลัมแบบนี้เริ่มแรกปลูกไว้หนึ่งไร่ซื้อพันธุ์มาปลูกสามสิบเอ็ดต้นใช้เงินลงทุนไป
ถูกต้อง
สี่หมื่น กว่าบาทเลยค่ะแต่ผ่านมานะคุณตัวคุณผู้ชมสองปีอินทผลัมออกผลมาสิบห้าต้นเริ่มเก็บจั่นขายได้ปีนี้ปีแรกแปดสิบเก้าจั่นเพียงแค่ปีแรกเขาบอกว่าคืนทุนแล้วอะลงทุนไป สี่หมื่น กว่าบาทใช่ไหมอ่ะก็เรียกว่าทุนกลับมาแต่ถามว่าจริงๆราคาปีนี้เจอปัญหาที่บอกไปคือมันราคาไม่ค่อยดีด้วยปัจจัยหลายอย่างนะก็เจอโควิดด้วยก็เลยขายได้กิโลกรัมละสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ครับผมและที่สวนอินทผลัมบัวเขียวยังมีการเปิดร้านขายกาแฟสดนะครับและเครื่องดื่มให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมสวนในราคาประหยัดด้วยนะครับแวะไปได้นะครับสวนอินทผลัมบัวเขียวอยู่ที่บ้านหนองขมิ้นตำบลไทรย้อยอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง